อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ฟาร์มเจริญทรัพย์ครับ พาชมบรรยากาศตอนเช้านะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับ ขณะนี้เวลาเจ็ดโมงเช้าครับ ไม่มีแดดครับ เพราะว่ามีแต่ก้อนเมฆ ครับ มีแต่ก้อนเมฆนะครับบรรยากาศครึ้มๆ บรรยากาศหน้าฝนนะครับ โอ้ ดูร้าน ยังไม่ได้ใส่ป้ายนะครับ นี่ครับ ป้ายอิงเจ็ตนะครับ สามปี สองปีก็ขาดแล้วนะครับ มันไม่ค่อยทนนะครับ เป็นไวนิล มันต้องทำเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร พลาสติก นะครับ พลาสติกเหมือนนู่น ผลการเกษตรนะครับ เหมือนทางนู้น จะทนนะครับ เป็นพลาสติกติดเอานะครับ อันนี้ถ้าเป็นพวกไวนิลมันจะไม่ทนนะครับ เจอแดด เจอลม เจอฝน นะครับ ขนาดนี้ยัง โดนเก็บภาษีนะครับนี่ ขนาดมีแต่เสา มีแต่เหล็กนะครับ อ่า เดี๋ยวว่างๆจะทำนะครับ รีวิวให้ชมกันครับ บรรยากาศหน้าร้านนะครับนี่ ความกว้างนะครับ สำหรับพื้นที่หนึ่งไร่นะครับนี่ จะกว้างประมาณ ห้าสิบเมตรนะครับ ไม่ถึง ไม่ถึงนะครับ สี่สิบเมตรนะ ประมาณน่าจะสี่สิบเมตรได้นะ นี่ครับ ลึกลงไปก็ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ลึกลงไปที่ห้าสิบเมตร พื้นที่หนึ่งไร่เนาะ ก็ตามนั้น นะครับ นี่ อยากได้สักสิบไร่นะครับนี่ ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ มันไม่มีที่วางของนะครับ พวกเสาผมต้องไปวางอีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ข้างผลเจริญการเกษตรนะครับ จะมีโกดังตรงนู้นกำลังทำใหม่อยู่ ก็ เรามีที่น้อยนะครับ เราก็ต้องทำตามน้อย นะครับ แต่ เราขายของดีนะครับ ขายดีก็ จะแน่นๆหน่อยครับ ด้านหน้า นี่ครับ นี่จะเป็นโซน วัสดุก่อสร้างแล้วก็พวก อาหารสัตว์นะครับอาหารการเกษตรนะ นี่ครับ ทางนี้ก็จะเป็นร้านชุดนักเรียนเครื่องใช้ในครัวเรือน ครบวงจรเลยครับโซนนี้ หลังจากที่ตอนนี้แต่ก่อนนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นทุ่งนานะครับนี่ จะเป็นทุ่งนาเหมือนทางนี้เลยนะครับ นี่ก็เพิ่งถม เมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็สร้างหอเช่า ห้องเช่า อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จเนี่ย ยังไม่มีคนมาเช่านะครับ เพิ่งทำเสร็จ ห้องหนึ่ง ห้องละพันห้านะครับนี่ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดห้องนะครับเนี่ย อันนี้เต็มทุกห้องนะครับ เหลือห้องห้องนี้เพิ่งเสร็จนะครับ เห็นว่าน่าจะจองแล้วแหละนะครับ มีคนจองแล้วแต่ยังไม่เข้ามา นี่ครับ ขนาดอยู่บ้านนอกนะครับนี่ เปิดห้องเช่าก็ได้สบายเลยนะครับ พันห้าก็แปดห้องก็คูณดูนะครับ อืม เดือนหนึ่งก็เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่นะครับ เป็นหมื่นนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เก็บค่าเช่า อ่า ก่อนไปทุ่งนาอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย ครับ บ้านหลังนั้นก็เพิ่งสร้างนะครับ เพิ่งสร้าง แต่ก่อนที่ฟาร์มเจริญทรัพย์ก็ลึกแบบนี้แหละนะครับ ถมที่เริ่มสร้างใหม่ๆ ก็จะมีร้านแรกเลยครับ ที่ ที่ก่อตั้งแรกๆนะครับ เปิด ขายหินขายทรายนะครับ แล้วก็ขายของชำ นะ ตอนนี้ก็เร่งมาพวกวัสดุก่อสร้างแล้วนะครับ ของชำมันไม่ได้กำไรหรอกครับ มันได้แต่แค่ค่าน้ำค่าไฟนะครับ กำไรมันสี่ห้าบาท นะ รายสี่ห้าบาท อ่า บรรยากาศ เอ๊ะ ลูกค้าจะได้มาซื้อปุ๋ยไหมเนาะนี่ครับ ลงปุ๋ยไว้เมื่อวานนะครับ สองร้อยกระสอบนะ แล้วสั่งเพิ่มอีกร้อยหนึ่งนะครับ เป็นสามร้อย อ่ะ ลูกค้ามาแต่เช้าเลย แสงแสง อ่ะ ลูกค้ามาแต่เช้าเลย นี่เจ็ดโมงเช้านะครับ ก่อนหน้านี้ครับช่วงเศรษฐกิจดีๆนะครับ หกโมงครึ่งนะ ลูกค้ามาซื้อปูนนะ ปีแรกๆเลยนะที่ผมเปิด อู้ ผมยอมรับเลยแบบว่า จนปวดเอวหมดนะครับ กว่าคนงานจะมาก็เกือบสองโมงเนาะ เจ็ดโมงกว่าๆ แล้วเป็นช่วงบัตรรูดนะครับ ช่วงนั้นขายดีมากครับ ยอดขายอยู่ที่ เจ็ดล้านนะ <laughs> ตอนบัตรรูดใหม่ๆนะครับ ที่มัน ได้คนละสามสี่พันนะครับ นี่ครับ ระวังรถ ระวังรถ ดูน้องด้วย อ่า ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปขายของก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนบ่นครับเนี่ย เราโดนบ่น นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ